สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ พบกับผมฮิม QuickServe นะครับสำหรับวันนี้นะผมจะมาแตกต่างนิดนึงนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะมารีวิวเนาะพวกฮาร์ดแวร์ต่าง ๆ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Cyber Security กันบ้างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทางเครือข่ายเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่จะเป็นปกติของทุกองค์กรแล้วนะครับ องค์กรไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้เริ่มทำเลยเนี่ยผมว่าเป็นองค์กรที่มีความเสี่ยงมากๆนะครับ เสี่ยงต่ออะไรบ้างนะครับ เสี่ยงต่อการที่ข้อมูลจะรั่วไหลถูกไหมครับ เสี่ยงต่อการที่ข้อมูลที่สำคัญเนี่ยจะโดน ransomware ใช่ไหมครับ โดนเข้ารหัสนะครับ หรือว่าหลาย ๆ คนเองนะครับมีการลงทุนเรื่องของการทำ Cyber Security ไปแล้วนะ แต่ว่ามาผิดทาง จะดีกว่าไหมนะครับว่าทุกวันนี้นะครับถ้าเราจะปกป้องข้อมูลในองค์กรเนี่ยด้วยอุปกรณ์นะครับจากทาง Cisco นะครับที่เราเรียกว่า Cisco Secure Firewall นะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานร่วมกับ Ecosystem ของทาง Cisco ได้ ข้อแรกเลยนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือเขาเป็น Advanced Threat Protection นะครับ Cisco เองเนี่ยเขามีเทคโนโลยีของตัวเองนะฮะที่ชื่อว่า Talos นะครับ Threat Intelligence เขาทำอะไรบ้างนะครับเขาสามารถที่จะป้องกันภัยคุกคามนะครับใหม่ๆนะครับที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับมีการสแกนลงไปในเรื่องของความซับซ้อน behavior ที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่การทำงานแบบทั่ว ๆ ไป Cisco มีมานะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว Talos Threat Intelligence เนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งในตลาดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างเช่นในเรื่องของเทคโนโลยีการสแกนข้อมูลนะครับที่มีการเข้ารหัสนะฮะหลาย ๆ เทคโนโลยีทำไม่ได้นะครับบางแบรนด์เองเนี่ยต้องมีการถอดรหัสก่อนนะครับซึ่งก็จะกิน performance ประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานเยอะแยะมากมายนะครับ Cisco เองนะฮะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Encrypted นะครับ Visibility Engine นะฮะหรือว่า EVE ตัวนี้นะครับเขาสามารถสแกนข้อมูลที่เข้ารหัสนะครับโดยที่ไม่ต้องถอดรหัสทำให้สามารถที่จะสแกนข้อมูลที่เร็วขึ้น แล้วก็ลดการใช้resource ในการทำงานแล้วก็ยังไม่พอนะผมขอพูดในเรื่องของตัว price นิดหนึ่งละกันเนาะเรื่องของ pricing Cisco เองนะครับเขาให้ firewall มานะครับแล้วก็มีเรื่องของ throughput ที่น่าเชื่อถือ นะครับที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะไปเจอนะครับ อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยทางเครือข่ายบางแบรนด์เนาะที่เขาให้โอ้โห throughput มหาศาลเลยนะครับ10 gig 20 gig ต่าง ๆ นานาเนี่ยพวกนั้นเนี่ยตัวเลขเนี่ย เป็นตัวเลขใน Data Sheet ต้องบอกอย่างนี้นะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ย performance มันจะ drop นะครับตามฟีเจอร์ที่เราเปิดนะแต่ Cisco เองนะครับอันนี้เราค่อนข้างการันตีว่าตัว throughput ที่ให้มาเนี่ยนะครับมีความตรงนะครับสามารถที่จะใช้งานได้จริง แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องของราคา นะครับกับประสิทธิภาพผมถือว่า Cisco เองเนี่ยเป็นลำดับต้นๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านเองอาจจะมองว่าทำไมซื้อ Cisco แพงหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดและปัจจุบัน Cisco ไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ ฟีเจอร์นะฮะในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับหรือว่า Unified Management นะครับหลายๆอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยเราต้อง manage แบบแยกตัวนะครับไม่ได้รวมศูนย์ถูกไหมครับบางท่านเองเนี่ย มีอุปกรณ์เยอะนะครับมีสาขากระจายอยู่ตามต่างจังหวัดถูกไหมครับ HQ อาจจะมีอยู่ที่กรุงเทพนะครับมีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศเลย การบริหารจัดการเนี่ยบางทีเราต้องใช้ IT เข้าไป manage ในแต่ละจุดจะดีกว่าไหมนะครับ Cisco นะฮะ Unified Management หรือว่าตัว Cisco Security Cloud Control นะฮะตัวนี้เขาจะทำการนะครับ manage นะครับอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยทางเครือข่ายของ Cisco เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเข้ามาอยู่ที่แดชบอร์ดเพียงหน้าจอเดียวทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้จากทุกที่ทุกเวลาแล้วก็มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นลด footprint นะครับของเจ้าหน้าที่ IT ได้ครับ ในเรื่องของ Ecosystem เองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับที่ Cisco เหนือกว่าคู่แข่งนะครับคืออะไรนะตัวเนี้ยในมือผมเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยมันคือทำเป็น Firewall เนาะเป็น Secure Gateway ตัวหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Product ของ Cisco เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมว่าหลายท่านอาจจะเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วว่า Cisco มีอะไรมี SecureX ใช่ไหมครับมีเรื่อง SASE มีเรื่อง Umbrella นะครับมี ISE มี XDR นะครับรวมไปถึงเองเนี่ย Cisco เองเนี่ยได้มีการ acquire นะครับ Splunk นะครับซอฟต์แวร์ที่ทำในเรื่องของการบริหารจัดการ อุปกรณ์ใน Data Center ต่างๆนะพวก SIEM พวก SOC ต่างๆเนี่ยทำให้ Cisco เองนะครับมี portfolio ของสินค้าที่กว้างมากๆนะครับต้องเริ่มต้นตั้งแต่ Edge Device ไปจนถึง Data Center เลยฮะเพราะฉะนั้น Cisco เองเนี่ยมี Ecosystem ที่ใหญ่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่หลากหลายนะครับยิ่งมีความหลากหลายของแบรนด์เนี่ยการบริหารจัดการหรือว่าช่องโหว่บางตัวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเราใช้เทคโนโลยีของ Cisco ตั้งแต่ต้นน้ำไปยังปลายน้ำเนี่ยเราก็จะปิด gap ความเสี่ยงเหล่านั้นได้ครับ และในเรื่องของการใช้งานเองนะครับ Cisco เองเนี่ยก็รองรับการใช้งานทั้งในแบบตัว Hybrid Cloud นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ Zero Trust นะครับที่เราอาจจะไปติดตั้งที่ องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับแล้ว Cisco เองเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าระแวดระวังแล้วกันเนาะคือทุกอุปกรณ์เองที่อยู่ในระบบเครือข่ายครับเขาก็จะพยายามดูนะครับพยายามมอนิเตอร์ว่าแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคือเขาเองเนี่ยไม่ใช่เขารู้จักแค่ ความเสี่ยงของพวกระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่าอุปกรณ์ IT เท่านั้นนะเขายังสามารถตรวจจับในเรื่องของ behavior นะครับหรือว่า ความเสี่ยงหรือพฤติกรรมการใช้งานที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของทาง Cisco นะครับโดย Cisco เนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการ Real Time Analytics เกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติ Cisco เขารู้เขามีเทคนิคการทำพวก Machine Learning ต่างๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับทำให้ เทคโนโลยีที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้จะสามารถที่จะปกป้องเรื่องของพวก Zero Day นะครับ Zero Day ก็คือว่าภัยคุกคามนะที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งยังไม่มี Signature นะครับหรือว่า patch ใดๆออกมา แต่ว่า Cisco เองเนี่ยเขาประเมินความเสี่ยงได้ด้วยตัวเอง แล้วเขาก็สามารถที่จะ patch นะครับหรือว่าป้องกันนะหรือว่าใช้เรื่องของ Sandbox ในการเข้ามาช่วยทำงานทำให้ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าเราจะเจอ threat ที่เป็น Zero Day ก็ตามครับ และภาพรวมนะผมเคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเรื่องของราคาถ้าเทียบกับ Throughput เนี่ย Cisco เนี่ยไม่ได้เป็น 2 รองใครนะครับแล้วก็ Cisco เองเนี่ยเขามีความ variety ของรุ่นนะเขามี1,000ซีรีส์ที่เป็นตัวเล็กสุดนะครับอย่างในมือผมเนี่ย1,200ซีรีส์นะครับ1220นะครับตัวนี้เองนะครับ120 ตัวเหมือนจะเป็น desktop size นะครับสวยๆ วางในตู้แล็บนะครับหรือว่าวางในโต๊ะนี่ผมว่าก็ยังเท่อยู่เลยนะ มีพอร์ต LAN นะครับพอร์ต network ที่เป็น 10 gig มาให้แล้วนะครับที่เป็นแบบ SFP Plus นะครับตัวนี้ให้มา 2 พอร์ตเลยนะครับแค่ไซส์แค่เนี้ยนะครับสามารถที่จะรองรับตัวพอร์ต interface ที่เป็นตัว 10 gig ให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นเยอะมากนะครับมีตั้งแต่1,000ซีรีส์ที่ผมถือนะครับไปจนถึง 6,000 ซีรีส์ที่เราใช้ใน Data Center นะครับอันนี้คือ Appliance เท่านั้นยังไม่พอครับ Cisco เองเนี่ยยังมีตัว Cisco Secure Firewall ที่เป็นแบบ Virtual Appliance ด้วยนะครับคือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะฮะตัวซอฟต์แวร์ของทาง Cisco นะครับแล้วก็ไปติดตั้งลงบนแพลตฟอร์มที่เป็นพวก Virtualization นะเราสามารถที่จะ on Cisco Secure Firewall ขึ้นมาในแบบที่เป็น Virtual ได้ด้วยนะครับทำให้ลดต้นทุนในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ลงไปนะครับแต่ว่าได้เทคโนโลยีฟีเจอร์ต่างๆที่ Cisco มีทั้งหมดเช่นเดียวกับตัวฮาร์ดแวร์เลยครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยก็คือข้อดีที่ Cisco Secure Firewall มีและเหนือกว่าคู่แข่งในท้องตลาดครับ